วิดีโอนี้ ครูจะสอนวิธีการนำรูปภาพ เข้าสู่ โปรแกรม AutoCAD นะครับ แล้วก็ทำการปรับ มาตราส่วน ให้ตรงเพื่อ นำไปเขียนงานต่อ ให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อ คนที่ได้รับไฟล์ พี ดี เอฟ ไปและต้องการไปเขียนงานต่อนะครับ อ่ะมาเริ่มกันนะครับ หาเริ่มแรก อ่ะตอนนี้อ่ะสมมติว่า ครูได้เขียนงานด้วย หน้านี้นะ ฐานรากแบบแผ่นี้นะครับ อ่ะ ครูก็หาวิธีในการเซฟไฟล์ภาพก่อนนะ คือ จะใช้วิธีใดก็ได้นะ ของครูเนี่ยจะใช้วิธีคือ print screen นะครับ เพื่อเซฟ ชิ้นงานไว้ ก็ กดปุ่ม Windows นะครับ Windows ซ้ายล่าง แล้วก็ปุ่ม print screen ขวาบนนะ บนคีย์บอร์ดด้วยดี อ่ะเดี๋ยว ครูเปิดโปรแกรมที่ แสดงการพิมพ์ ขึ้นมาก่อน อ่ะ อ่ะกลับมาที่การ print screen นะ ก็ ปุ่ม Windows นะครับ ซ้ายล่างกับปุ่ม Print Screen ขวาบนนะ กดพร้อมกัน อ่าอย่างนี้ อ่าสังเกตข้างล่างนะนี่เห็นไหมสีฟ้าๆจางๆเนี้ยคำสั่งที่กูพิมพ์ไปเนี้ย อ่าทีนี้ก็ กลับมาที่โปรแกรมของ AutoCAD นะครับ ให้ทำการ insert รูปภาพเข้ามานะ ไปที่คำสั่งข้างบนนี้นะ insert ตัวนี้ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า attach นะครับ ทีนี้ให้เราไปหาภาพ ทุกครั้งที่เรา screenshot print screen ภาพเนี่ยมันจะมาอยู่ในหัวข้อของ พี ซี เครื่องนี้นะ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ This พี ซี นะครับ อ่าแล้วก็มาที่แฟ้มภาพนะครับ screenshot แล้วก็นำภาพที่เราปริ้นไว้เนี่ยมาใช้นะอ่า Open ตรงนี้ก็โอเคนะครับ อ่าต่อไปก็เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อกำหนดจุดวางแล้วก็ ขยายไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อวางแบบนี้ เราจะได้รูปภาพ มาวางในงานนะ แต่ย้ำนะว่ารูปภาพที่ได้เนี่ย มันต้องเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นภาพถ่ายที่ สัดส่วนถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าภาพมาเบี้ยวนะ ต้องเป็นเส้นตรงให้ดีนะครับ แนวดิ่งแนวตั้งเนี่ย แนวดิ่งแนวนอนเนี่ยให้มันตรงนะครับ ให้มันเสมอกัน แล้วก็ตัวเส้นงานเนี่ย ต้องไม่เอียงไม่เสียนะครับ ต้องเป็นเส้นที่สัดส่วนถูกก่อนนะครับ จึงจะสามารถนำมาใช้งานตรงนี้ได้นะ อ่ะต่อไปก็จะมาเริ่มในส่วนของการ ปรับสเกลภาพนะครับ ให้มันตรงกับชิ้นงานนะ ตอนนี้ เรามีรูปภาพอยู่นะ ให้กลับมาที่คำสั่งหน้า Home นะครับ สั่งหน้า Home แล้วก็ ใช้คำสั่ง line นะครับ เพื่อขีดเส้นก่อน อ่ะในแบบระบุไว้ว่า ช่วงตั้งแต่แนวเสาหนึ่งไปจนสี่เนี้ย คือเก้าเมตรนะ อ่าให้เราซูมไปที่จุดของเลขหนึ่งก่อนตรงนี้นะ ตรงกลางของเส้นบอกขนาดหนึ่งนี้นะครับ แนวเสาที่หนึ่งนี้ เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ลากออกมาทางขวานะ อย่าลืมกด เอฟ แปด เพื่อล็อกแกนด้วยนะ อ่าลากออกมาอย่างนี้ ทีนี้ให้พิมพ์เลขตามที่แบบกำหนดนะ ตามที่ภาพกำหนดอ่ะ มันคือเก้าเมตรนะ ก็พิมพ์เลขเก้า แล้วก็ enter เข้าไปปุ๊บ ออกคำสั่งนะ อี เอส ซี อ่ะ นี่คือเส้นที่เราสร้างขึ้นมาได้นะ เป็นเส้นเก้าเมตร ซึ่ง สเกล เส้นนี้คือเส้นที่ถูกต้องแน่นอนตามระยะที่เราต้องการ แต่ตัวภาพเนี้ย คือยังผิดอยู่ เดี๋ยวจะหาวิธีการแก้กันนะครับ ตรงนี้ครูจะเปลี่ยนสีไปก่อน เพื่อจะได้เห็นได้ง่ายขึ้น เปลี่ยนสีแล้วก็ ครูมาที่ตรงนี้นะ line weight ตรงนี้ ปรับน้ำหนักเอาให้หนาๆขึ้นมา ปุ๊บจุดหก ทีนี้โปรแกรมของใครที่ ที่ดูอยู่ตอนเนี้ย มันไม่เปลี่ยนความหนานะ ของครูนี่เห็นไหมว่ามันหนาขึ้นเยอะ มันจะหนาไปตามความหนาที่ครูตั้งค่าไว้ เห็นไหมมันจะมันก็จะบางลงไปตามระยะ อ่ะของใครที่มันไม่แสดงผลความหนาของเส้นนะ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ขวาล่างตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวครูซูมให้ดู ตรงนี้นะ ขวาล่างนี้ แอล ดับเบิลยู Display นะครับ มันคือคำสั่งที่แสดง line weight ก็คือความหนาของตัวเส้นนะ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวครูลองเปิดปิดดู นี่คือปิดนะครับ นี่คือเปิดนะ มันจะแสดงผลความหนาของเส้นออกมาเลย ซึ่งทำให้เราดูง่ายขึ้นนะ โอเค แล้วเดี๋ยวครูจะเปิด เปิดความหนานี้ไว้ อ่ะ อย่างนี้ ทีนี้วิธีการที่จะปรับสเกลรูปภาพนะ ก็คือให้เราเริ่มแรก เราพิมพ์คำสั่งที่ชื่อว่า เอส ซี คือ เอส ซี นะครับ scale อ่ะ เอส ซี enter หนึ่งครั้ง ให้เลือกเฉพาะรูปภาพนี้นะครับ แล้วก็ enter ทีนี้ ต่อไปให้เรามาคลิกซ้ายที่จุดเริ่มนะครับ จุดเริ่มของปลายเส้นนี้นะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งตึ๊บ แล้วอย่าเพิ่งทำอะไรต่อนะครับ ให้กด R Enter ทีนี้ให้เราคลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็ไปที่ปลายของรูปภาพก่อนนะ เหมือนมาตรงนี้ ปลายของรูปภาพที่ต้องการให้มันไปเป็นสเกลตามที่ต้องการนะ อ่ะมาไปตรงนี้นะ ทุกคนดูภาพนะปึ๊บ แล้วก็กลับมาคลิกต้นของเส้นนี้อีกหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็มาปลายของเส้นที่ต้องการได้ได้ตามมาตราส่วนนะตึ๊บ อ่า เราก็จะได้ภาพที่มีสัดส่วนตรงตามที่เส้นที่เราขีดไว้คือ เก้า เมตรนะ อ่า จะลองเช็คดูก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวครูจะเช็คด้วยเส้น เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ แอล Enter ปึ๊บ อ่า เส้นนี้เราตั้งค่าให้เหมือนกัน อ่า เส้นเสาหนึ่งไปสอง สี่เมตร อ่า เห็นไหมว่ามันใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก สอง โอเค Copy ไปนี้เป็นสาม โอเค อันนี้ลด ลดความหนาของเส้นลงหน่อย เพื่อให้สามารถเขียนงานได้ง่ายขึ้น เส้นนี้ก็ด้วย ใช้นี้เลย Match Property ง่ายกว่า อืม อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถดราฟเส้นทั้งหมดตามตัวแบบได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีที่ดูโกงนะครับ แต่ถ้าหากว่าสามารถทำให้เรามีผลผลิตที่ดีและไวมากขึ้นเนี่ย มันก็คุ้มค่าถูกไหมครับ เอ่อ ยุคสมัยเปลี่ยน การทำงานเพื่อให้ผลงานสำเร็จ มันก็ต้องเปลี่ยนมาด้วยนะ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ อ่า แต่ย้ำก่อนนะครับว่า ภาพที่นำมาเนี่ยต้องเป็นภาพที่มีเส้นดิ่งเส้นนอนที่สมบูรณ์นะ สัดส่วนถูกต้องก่อนนะครับ จึงจะสามารถนำมาใช้ได้ ถ้าหากว่ามาแบบภาพเบี้ยวเป็นภาพถ่ายที่กระดาษยับยุยี่อะไรแบบเนี้ย หรือว่าไม่ได้ผ่านการสแกนมาอย่างดีสมบูรณ์เนี่ย อ่า มันก็จะไม่สามารถที่จะมาดราฟตามอย่างนี้ได้นะ โอเคนะครับทุกคน